เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มออเดอร์หรือว่าในการทบไม้นั่นเองว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดออเดอร์ก่อนนะ เริ่มจากการที่ผมจะออกออเดอร์ sell นะครับ กำลังเล็งไว้อยู่นะครับโอเค ผมเปิดออเดอร์ sell ไปแล้วนะครับหนึ่งไม้นะตอนนี้นะ ซึ่งตอนนี้มันเริ่มกำไรแล้ว เดี๋ยวรอดูทิศทางนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ วิธีการเพิ่มไม้เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่ามันไปถูกทางอ่ะให้เราทบไม้เพิ่มได้นะครับ อย่างเช่นผมนะ ตอนนี้มันเริ่มติดลบนะครับ เดี๋ยวรอมันเริ่มกำไรนิดนึงนะครับ โอเค ผมออกเพิ่มอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ในการทบไม้นะ มาครับ เริ่มกำไรแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อไปถูกทางนะครับ ผมก็จะอาจจะทบเพิ่มนะครับ limit ผมคิดว่าจะเพิ่มสักประมาณอีกสักสามไม้นะ แต่ว่ารอให้เขาเริ่มกำไรก่อนแล้วผมก็ค่อยทบเพิ่มนะครับ ซึ่งจริงๆ บี บี อ่ะ เทรดได้เลยนะครับ ซึ่ง pattern นี้ผมมองว่าใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันมีโอกาสขึ้นได้อีกนะ เอ็ม สามสิบ เนี่ยก็มีโอกาสลงได้อีกนะครับ เพราะเขาเพิ่งแตะกึ่งกลาง ส่วน เอช หนึ่ง เนี่ย ผมมองว่า ก็ยังลงได้นะครับ แต่สาระสำคัญคือเมื่อเช้านะครับ มันมีเหตุการณ์ที่ว่าอิสราเอลนะครับ เริ่มทำสงครามโจมตีนะทำให้ทองคำนะครับ พุ่งไป สามสี่สี่หนึ่ง เลย ก็เลยตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงพักตัวของกราฟทองนะครับ ซึ่งเขากำลังจะ กลับขึ้นไปให้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังติดต้านตรงกลางอยู่ อ่ะโอเค ผมทบไม้เพิ่มอีกหนึ่งไม้นะครับ ตอนนี้ผมมีออเดอร์ทั้งหมดสามไม้นะ ซึ่งอันนี้ผมทำให้ดูสำหรับคนที่พอร์ตน้อย ถ้ามีพอร์ตแค่หนึ่งร้อยเหรียญอะเราสามารถออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โดยการซอยไม้ได้ ถามว่าสามารถออกเลยรวดเดียวได้ไหม สมมุติเรามีร้อยเหรียญแต่เราจะออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า รวดเดียวได้ไหม คำตอบคือได้ ถูกไหมครับ แต่ทำไมเราถึงซอยไม้ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างที่เห็นเลย คือจุดที่เราได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือไม้เดียวคุณก็จะติดยาวเลย แต่กลับกันนะที่คุณซอยไม้เนี่ยคุณอาจจะได้ราคาที่ดีกว่า แทนที่คุณจะไปลงทุนกับไม้เดียว คุณสามารถซอยไม้ในราคาที่ดีกว่าได้ โอเค เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ทั้งหมด limit ผมจะออกอยู่ ศูนย์จุดห้า นะ ถ้าบวกกันทั้งหมด โอเค อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้คือออกหมดแล้วครบห้าไม้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันไปทางที่ถูกไหมตามที่ผมบอกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับออเดอร์ที่ผมเพิ่มไม้ไปนะครับ หรือว่าเทคนิคในการซอยไม้นะ ตอนนี้ก็เริ่มบวกหมดแล้ว ผมก็จะปิดนะครับ limit ที่ผมคิดไว้ในการปิดนะครับ ก็จะอยู่แถวๆสามสี่สองศูนย์ ก็เดี๋ยวผมจะปิดออเดอร์ทุกไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะฮะวันนี้เรียบร้อยครับ นี่คือเทคนิคในการซอยไม้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกไม้เพียงหลอดเดียวนะครับ เพื่อจะลุ้นกับมันนะ เราสามารถซอยไม้ในหาในราคาที่ดีกว่าได้เรื่อยๆนะครับ